สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีใช้ตัวนี้นะครับ psi Dongle นี่นะครับ ที่ใช้เบิ่งกับกล้อง เอส สอง ที่เอาไว้เบิ่ง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมสิแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ เอาพอเราได้ตัวนี้มานะครับเราซื้อตัวนี้มาปุ๊บ เราก็มาเสียบใส่กับกล้องนะครับหน้ากล้องที่มี usb อยู่นะครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับเสียบ เสียบเข้าไปเลยนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบปลั๊กเปิดกล้องได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กเปิด เปิดทีวีก่อนนะครับ อาจจะบ่อยากชัดเนี่ยนะครับถ่ายมือเดียวนะครับ เปิดทีวีขึ้นมานะครับ แต่ว่า เราต้องไปโหลดแอปตัวนี้ก่อนนะครับ แอป S Plus Hybrid นี่นะครับ แอปตัวนี้ไปโหลดที่ Play Store เลยนะครับ หลังจากนั้น เราก็เปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ถ้าเรามี Wi-Fi บ้านก็เชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะครับ แต่นี่ผมใช้ Wi-Fi มือถือนะครับ เปิด Wi-Fi ขึ้นมา ให้มันเชื่อมกันกับไอ้ตัวนี้นะครับ เปิด Wi-Fi ขึ้นมาปุ๊บ อาจสิบ่อยากชัดจังหน่อย ให้กดเมนู เลือก กดเมนูนะครับ เลื่อน มาที่ Wi-Fi นะครับ ตั้งค่า Network นะครับ กดเข้าไป ถ้าอันนี้คือผมเชื่อมแล้วนะครับนี่ คือผมเชื่อมกับโทรศัพท์ผมแล้ว ถ้ายังบ่เชื่อมมันสิบ่ขึ้นตัวนี้นะครับ ให้เรา มา เลือกนะครับ เรากดเลือกเข้าไปแล้วมันสิให้เราเลือกเชื่อมต่อเราก็ใส่รหัส Wi-Fi เราเข้าไปแบบ คือกันกับเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั่วไปแหละครับนี่กำลังค้นหา Wi-Fi พอเจอปุ๊บ พอเจอตัวนี้ปุ๊บนะครับ พอเจอ Wi-Fi ปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ เรากดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่มโอเคปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ ใส่รหัส Wi-Fi ของเรานะครับ ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ ใส่รหัส Wi-Fi เข้าไป แล้วก็กด โอเคนะครับเรากดโอเคเข้าไปนะครับ กดโอเคเข้าไปเราใส่รหัส Wi-Fi ครับ ใส่รหัส Wi-Fi แล้วมันสิตรงนี้มันสิให้ขึ้นว่าเชื่อมต่อนะครับ แต่นี่ของผมมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ เรากด โอเคเข้าไปนะครับ พอมันเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นหน้าแนวนี้นะครับ เราก็กด exit ออกไปเลย แล้วทีนี้ ถ้าเราสิเบิ่ง YouTube นะครับ ให้กดปุ่มนี่ครับ สีแดงนี่ YouTube นี่ปึ๊บ นี่มันสิขึ้น ให้เราเลือกนะครับ YouTube โอ ที วี เชื่อมต่อที่มันมีนะครับ ทีนี้เรามาใส่แอปตัวนี้ครับ เอส สอง พัดเอ้ย เอส สอง S พัด Hybrid นะครับ กดแอปเข้าไป กดแอปเข้าไปนะครับ กดแอปเข้าไปมันจะขึ้นแนวนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าของไผ่ยังไม่เชื่อมต่อนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ นี่มันสิค้นหา พอค้นหาเจอแบบนี้ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อให้เรากดเชื่อมต่อนะครับ แต่ว่าของผมมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้วก็ ออกไปเลย เอาสิเบิ้ง YouTube กด YouTube เลย ตึ๊บ นะครับ กด YouTube สมมุติเราสิเบิ้งตัวนี้ปุ๊บกดเข้าไปเลย หน้าจอก็สิเริ่มเริ่มมานะครับเนี่ย เนี่ย ก็สิมาเลยนะครับ ภาพอาจสิบ่ชัดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายมัน บ่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็แนะนำคร่าวๆนะครับ
พี่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยจ้ะนี่ก็มาที่นี้บ่าย
มันก็ใช้บ่ยากหรอกครับ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้แหละครับ
ชวนพอใจไปกินข้าว
ขอบคุณครับ
น้ำทานอะไรยังคะ ก็เหมือนกันเลยอ่าใช่ครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวไว้ค่อยคุยใหม่นะครับ
อ๋อเป็นอะไรเนี่ย บิดไปคุยไปบิดยอดไม้ด้วย สงสัยจะคุยกับแฟนใหม่ใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าไม่แฟนใหม่อะไรแล้ว ก็แค่มาดูต้นไม้ว่ามันแตกใบอ่อนหรือยังสุขภาพดีไหม ใบอ่อน ยิ้มอะไร